สวัสดีครับผมร้าน BR SKIRT นะครับ วันนี้เรามาชม Yaris นะครับคันนี้สีแดงแต่งแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ คันนี้ลูกค้ามาติดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ข้างหน้าเป็นตัวผสมนะครับคันนี้หน้า Viper นะครับผมข้างกับหลังเป็น Drive 68 นะครับ ชิ้นหน้านี่ก็ Viper นะครับ ตัวยอดฮิตในอดีตเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับตัวงานทำสีตามรถตัดดำคาดเส้นแดงนะครับ โลโก้แผ่นเพจ Viper นะครับของแท้นะครับผม เพิ่มลิ้นยาง Samurai นะครับ ตัวนี้ กันกระแทกนะครับ กันครูด แล้วก็ดูสวยๆ ซิ่งๆ ขึ้นด้วยนะครับ ลิ้นยาง กันครูดได้ครับ ติดเสริมได้นะครับ รถมีสเกิร์ตหรือไม่มีสเกิร์ตก็ใส่ลิ้นยางเสริมเข้าไปได้ นะครับ คันนี้ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ตัวผสม Drive 68 นะครับผม เหมือนกันนะครับทำสีตามรถตัดดำคาดเส้นแดงโลโก้ Drive 68 นะครับ ชิ้นหลังก็เป็น Drive 68 นะครับ ตัวนี้ เป็นท่อคู่นะครับผมด้านขวาออกจริงนะครับ ด้านซ้ายท่อหลอกนะครับ ไฟทับทิมให้2ดวงนะครับ คันนี้หล่อซิ่งจัดเต็มมากๆ นี่ครับก็ ดูกันรอบๆคันเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจแต่งแบบนี้ทักเรามาได้ครับ BR SKIRT นะครับ โซนมหาชัยพระราม2ครับ ติดห้างเซ็นทรัลมหาชัยเลย วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ